นี้ก็ขึ้นเลขศูนย์นะครับสีแดงแล้วก็ขึ้นเลขศูนย์ฝั่งสีเขียวนั่นแสดงว่าตอนนี้นะครับนะเป็นจุดที่เรียกว่าเป็น sideway แหละของการที่จะ break out นะครับอ่ะก็อย่างนี้ครับทุกคนครับด้วยความที่ของเดิมมันนับฝั่งลงค้างเอาไว้นะครับนะคราวนี้ถ้าเกิดใครจะมองขึ้นนะครับใครจะลองอันดับแรกรออะไรบ้างครับนะรอให้หนึ่งครับเกิดลูกบอลสีเขียวขึ้นมานะครับแล้วก็ราคานะครับปิด gap ตัวนี้ให้ได้นะครับเห็น gap ตัวนี้ไหม gap ตัวนี้นะเดี๋ยวอาจารย์วางให้ครับ ถ้าเห็นบอลสีเขียวโผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็ประมาณสักหนึ่งแปดหก หนึ่งแปดหกหนึ่งครับจดไว้นะครับหนึ่งแปดหกหนึ่งนะจดไว้นะครับ หนึ่งแปดหกหนึ่งอ่ะจดไว้ครับหนึ่งแปดหกหนึ่งนะถ้าราคาปิดสูงกว่าหนึ่งแปดหกหนึ่งนะครับและมีบอลสีเขียวโผล่ขึ้นมานะครับก็สามารถที่จะเล่นฝั่งขึ้นได้นะครับอ่าตอนนี้ก็จะเริ่มนับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าในฝั่งขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ใช้ low เดิมเลขศูนย์นะครับเป็นแนว stop loss ก็คือห้ามปิดหลุดเลขศูนย์นั่นเองนะอันนี้ก็คือตัว wave Fibo นะสำหรับสัปดาห์หน้านะถ้าไม่เข้าเงื่อนไขนี้นะครับนะก็ฝั่งลงก็ยังคงได้เปรียบต่อไปเพราะว่าอย่าลืมนะว่า ตัวแนวรับข้างล่างเนี่ย target เนี่ยมันยังมาไม่ถึงนะครับนะ target เนี่ยมันยังมาไม่ถึงนะแต่ว่ามันเกิดสัญญาณพวก bullish divergence อะไรขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้ เอ โอ ก็ขึ้นมายืนเหนือน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับงั้นก็ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขที่จะซื้อนะครับก็อย่าเพิ่งรีบซื้อนะครับสัญญาณซื้อคืออะไรครับบอลหมายเลขหนึ่งและปิดเกินหนึ่งแปดหกหนึ่งขึ้นไปนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมของทองคำนะอ่ะโอเคนะผ่านมาแล้วครับหนึ่งสัปดาห์เกิดอะไรขึ้นมาบ้างครับกับทองคำสัปดาห์ที่แล้วครับทองคำจบไปที่ภาพบริเวณนี้นะครับผมบอกทุกคนเอาไว้ว่าทองคำเนี่ยเกิดรูปแบบของ sideway นะเพราะว่ามันเกิดลูกบอลทั้งฝั่งสีแดงแล้วก็ฝั่งสีเขียวนะครับหมายเลขศูนย์นะครับเหมือนกันนั่นแปลว่าศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันเขาก็จะเป็น sideway เนาะคราวนี้ถ้าเกิดเราจะรอให้มัน break out นะครับหรือการเลือกข้างเนี่ยนะครับก็ต้องรออะไรบ้างครับอันดับแรกรอให้เกิดลูกบอลสีเขียวก่อนและนะครับใช้คำว่าและนะแสดงว่าต้องเป็นเงื่อนไขจริงและจริงนะครับและราคาต้องปิดสูงเกินหนึ่งแปดหกหนึ่งด้วยนะครับถึงจะเข้าเงื่อนไขฝั่งซื้อสังเกตไหมครับว่าทองคำเนี่ยมันดีดตัวขึ้นมานะครับไม่เกินหนึ่งแปดหกหนึ่งนะมาได้แค่หนึ่งแปดห้าเก้านะครับแล้วก็ไหลลงต่อนั่นแปลว่าอะไรครับไม่เข้าเงื่อนไขฝั่ง long หรือไม่เข้าเงื่อนไขฝั่งซื้อก็ไม่ต้องซื้อนะครับคราวที่แล้วสัปดาห์ก่อนเนี่ยเรา run ฝั่ง short กันมาอยู่แล้วนะครับงั้นถ้ารอบนี้นะครับไม่เข้าเงื่อนไขฝั่ง long ก็แปลว่าไม่จำเป็นต้องกลับทิศใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ run profit ฝั่ง short ต่อไปนะจากบริเวณที่ปิดคราวที่แล้วแถวบริเวณนี้ล่วงลงมาตรงนี้ก็ได้อีกประมาณสักอีกสี่สิบเหรียญนะครับอ่ะคราวนี้ทุกคนครับสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์ที่ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับถึงวันที่สามมีนาคมเนี่ยรูปแบบน่าสนใจครับเพราะอะไรครับทุกคนเห็นไหมว่าการนับศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้านะครับแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้าเนี่ยกำลังเข้าสู่ cycle ที่สองของการนับลงแล้วนะครับซึ่งโดยธรรมชาติเนี่ยมันจะนับได้ไม่เกินสอง cycle มันต้องกลับทิศนะครับ รูปแบบของ bullish divergence ยังคงมีอยู่ราคาไหลลงนะครับแล้วก็ เอ โอ ไม่ได้ทำ low ต่ำลงนะครับ bullish ยังคงใช้ได้แต่เพียงแต่ว่าเกณฑ์ซื้อยังไม่มานะครับจำไม่ได้ครับจำไว้เลยนะครับว่า ถ้าเกิดพวก bullish หรือ bearish อะไรก็ตามเนี่ยเป็นอะไรที่ warning ที่เราต้องอต้องเฝ้าเฝ้ารอนะแต่ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขฝั่งซื้อก็อย่าเพิ่งรีบเหมือนอันเนี้ยครับนะถึงแม้ว่าจะเกิด bullish ก็ตามนะแต่มันไม่เข้าเงื่อนไขฝั่งซื้ออย่าเพิ่งรีบนะครับไม่งั้นคุณก็จะเกิด bullish ไปเรื่อยๆหลายคนก็เรียกว่า bullish divergence อะไรประมาณนั้นเพราะว่าคุณรีบเข้าเกินไปนะครับอ่ะงั้นตอนนี้ก็ run profit ฝั่ง short ต่อนะครับคำถามครับในสัปดาห์หน้านะครับนะเกณฑ์ซื้อจะอยู่ตรงไหนครับอ่าฝั่งลงจบไหมนะครับนะตอนนี้ถึงเป้าหรือยังคำตอบคือถึงเป้าแล้วนะครับนะคราวที่แล้วเนี่ยผมบอกทุกคนเอาไว้ว่าเป้าของ target ของไอ้ cycle ชุดหนึ่ง สาม สี่ ห้าเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แต่ว่าตอนนี้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้าเนี่ย cycle ใหม่เนี่ยมาอยู่ตรงนี้นะครับนะอันเดิมไม่ได้ใช้แล้วนะ ตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวแล้วนะนะตอนนี้คุณต้องมานับอัน cycle ตรงนี้ละสังเกตไหมครับว่า wave สามถึง wave ห้าเนี่ยโซนแนวรับอยู่แถวบริเวณเนี่ยซึ่งราคาก็ไหลลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วงั้นก็หมายความว่า downside ไม่ควรจะเยอะไปกว่านี้ละใช้คำว่าไม่ควรแล้วกันนะอ่างั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเกณฑ์ซื้อรอบหน้าสัปดาห์หน้าคุณจะต้องรอสัญญาณอะไรบ้างอันเนี้ยน่าสนใจอ่ะใครสนใจอยากจะลงทุนในทองคำครับก็สามารถที่จะเปิดพอร์ตเข้ามาแล้วก็ดาวน์โหลดตัว indicator ตัวนี้ไปใช้งานได้ฟรีนะครับแล้วก็เข้ามาฟังแผนประจำสัปดาห์ได้ฟรีครับว่าสัปดาห์หน้าทองคำเนี่ยจุดซื้ออยู่ตรงไหนครับผมสวัสดีครับ
กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลาย ๆ เนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อย ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่าย ๆ แค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆ ให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท open account ดอท trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับสวัสดีครับ